안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Red Velvet นั่นเองนะครับกับการคัมแบ็กครั้งใหม่ล่าสุดนี้กับอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 Chill Kill นั่นเองนะครับหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ What a Chill Kill นั่นเองนะครับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยทาง Red Velvet นั้นเนี่ยได้มีการปล่อย Mood Sampler ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวที่ 1 ใน IG เนี่ยคือแบบเรียงมาเก๋ๆเลยนะครับเรื่องคอนเซปต์งานอาร์ตต่างๆเนี่ยไว้ใจ Red Velvet ได้เลย ไม่เคยทำให้เหล่าลัฟฟี่แล้วก็แฟนๆเนี่ยผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงในตอนนี้ไม่ว่าจะคัมแบ็กกี่ครั้งเนี่ยคอนเซปต์ไม่เคยซ้ำ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมาแบบว่าลึกลับน่าค้นหาสุดๆ มีความแบบว่าลึกลับเข้าไป เหมือนจะย้อนยุคก็ไม่ใช่นะครับเหมือนจะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งก็ไม่เชิง มีปริศนาต่างๆเนี่ยซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย และล่าสุดนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับปล่อยมาทีเดียวเนี่ย4คนรวดเลย ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับปล่อยมาทีเดียวรวด4คน แต่ว่ายังไม่ครบวงนะครับขาดไป1คน ที่ปล่อยมาตอนนี้เนี่ยก็จะมีไอรีน ซึนกิ จอย แล้วก็ YERI นะครับขาดเพียงแค่ WENDY คนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่มีตามเพื่อนๆมาแฟนๆก็เลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเป็นกิมมิคกิมใจของทาง SM หรือเปล่าที่เขาวางแผนมาแล้ว เพื่อให้มีอะไรเซอร์ไพรส์ WENDY เนี่ยน่าจะมีอะไรที่เล่นใหญ่เล่นโตกว่า member คนอื่นๆหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการลืมจริงๆสำหรับ SM นะครับ อันนี้แฟนๆเนี่ยก็มีการพูดถึงกันอยู่ใน X หรือว่าใน Twitter รวมไปถึงพันทิปเอ่ยสื่อโซเชียลมีเดียเอ่ยแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็วิเคราะห์กันนะครับทุกๆ ครั้งที่ Velvet Comeback เนี่ยก็จะมีเรื่องให้เหล่าลับวีนักสืบเนี่ยได้ไปไขปริศนาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ มากมาย หลายๆคนก็บอกว่านี่เนี่ย SM ไม่ได้ลืมหรอก มันเป็นแผนของเขาเม็ดเยอะจริงๆกับการคัมแบ็กในครั้งนี้ WENDY เนี่ยน่าจะรับบทเป็นตัวหลักสำคัญในการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับ อาจจะเป็นคนที่ไล่ฆ่าทั้ง 4 สาวหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าตุยไปแล้ว เพราะว่า Red Velvet เนี่ยเขามาพร้อมกับความแบบลึกลับปริศนาฆาตกรรมฆาตกรนะครับแถมในโลโก้หรือว่าโปสเตอร์หลักของการคัมแบ็กเนี่ยยังมีเสือสีน้ำเงินสีฟ้านะครับซึ่งก็เป็นสีประจำตัวของ WENDY ด้วย อาจจะหมายถึงว่าครั้งนี้เนี่ย WENDY จะเป็นนักล่าหรือเปล่า แล้วก็มาตามล่าไล่ล่าหาสาวๆทั้ง 4 คนนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นเหยื่อ แต่อีกแง่มุมหนึ่งนะครับตัวคลิปวิดีโอของแต่ละคนที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะเรียงวินาทีกันเลยไม่เท่ากันทุกคนนะครับ ของจอยเนี่ยจะ 11 วินาที ไอรีน 12 วินาที กระโดดข้ามไปซึนกิ 14 วินาที แล้วก็ YERI นะครับ 15 วินาที ขาดของ WENDY ไปคนเดียวเท่านั้น ซึ่งน่าจะเป็น 13 วินาที ซึ่งเลข 13 เนี่ยก็จะเชื่อมโยงไปกับความลึกลับเอยใดๆเอยไปอีกลับวี่ก็เลยเดาๆกันว่าหรือว่าครั้งนี้ WENDY เนี่ยอาจจะไม่ใช่นักล่าหรืออาจจะเป็นเหยื่อเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่หายไปเหมือนแบบว่าคนที่แบบหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับโอ้ยน่าตื่นเต้นมากๆกับการคัมแบ็กครั้งนี้ Chill Kill ลัฟฟี่คนไหนแฟนคลับแฟนเพลงคนไหนของ Red Velvet เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับคิดว่าการหายไปของ WENDY ในครั้งนี้เนี่ยเป็นแผนหรือเปล่าและจะมีเล่นใหญ่เล่นโตมาในวันนี้นะครับ4 ทุ่มตรงหรือว่าเอาง่ายๆก็คือ SM ลืมจริงๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง